สวัสดีจ้ายายจำลองกินข้าวซุปหน่อไม้นะคะ ป่นกบ กบก็ไม่ได้กระดูกออกพี่น้อง ถั่วฝักยาว ก็มีพริกหน่วย ข้าวเหนียวพี่น้องกินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวคือเก่า ยายชอบกินถั่วฝักยาว อืม อืม ขอโทษเด้อข้างกบ ขอโทษขออภัย ป่นกบพอได้เอาก้างออกพี่น้องกินยากแหน่จักหน่อย แต่ก็มักแบบนี้ ป่นแบบโบราณ จำลองเป็นคนโบราณ แต่ก็มาทันโลกโซเชียล ก็เลยเล่นไป แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย ถั่วกรอบดีดี แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย อืม แจ่วก็ยังครบอ่ะพี่น้อง บ่ครบดอกขาดไปเล่มหนึ่งยำในบักขามบิน เพื่อถอนออก คันบินแล้วมันก็บ่เป็นตาหยำ กินข้าวแซ่บอยู่พี่น้อง แล้วมาอยู่ยี่สิบ กินข้าวแซ่บได้โย่ไว้ ถ้ากินแนวมักแซ่บโลด คิดอยากอันใดเราก็กินอันนั้นแซ่บโลด มักแนวจั่งซี้ล่ะผัดผัดทอดทอดก็บ่ค่อยกินดอก มาอยู่ในกรุงเทพก็อีสานบ้านเราก็บ่อึดกับข้าวกับปลาเนาะพี่น้องเนาะ กับข้าวก็มีคือเก่า แต่มาทีแรกแรกก็คิดยากอยู่ มาอยู่กรุงเทพย้านบ่ได้กินปลาร้าปลาแดก มาฮอดแฮ่งหลาย แต่คนบ้านเรานำเอามาขายให้กัน เฮ็ดจั่งใดน้อสิได้กินปลาร้าปลาแดกไปอยู่เมืองกรุงเทพบัดนี้ บ่อึดหลายโพด กินยี่ห้อไหน ซุมื้อคนไทยก็ยังกินปลาร้าเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาร้าก็ตำบักหุ่งปลาร้าก็ต้มแล้ว ปลาร้าก็ต้มแล้ว กินไปกินมาก็อิ่มเด้อพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ